สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้วันว่างวันหยุดของเรานะคะ เราก็มีเมนูเด็ดๆนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ลองทำกันนะคะ ก็คือเงาะลอยแก้วนั่นเองค่ะ เงาะลอยแก้วสูตรเงาะกระป๋องเลยนะคะ รับรองอร่อยฉ่ำในวันหยุดของเราเลยค่ะ ไปดูกันนะคะว่าทำยังไงค่ะ
เงาะโรงเรียนที่คว้านเม็ดออกแล้วหนึ่งกิโล น้ำเปล่าสองถ้วยตวง และน้ำตาลทรายสองถ้วยตวง นำเงาะที่ได้นะคะไปล้างน้ำแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำไว้ จากนั้นเราก็เทน้ำลงในหม้อนะคะสองถ้วยตวงพร้อมด้วยน้ำตาลทรายสองถ้วยตวงค่ะ แล้วก็นำขึ้นตั้งแก๊สเลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วรอจนน้ำเดือดค่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ให้เติมเงาะลงไปเลยค่ะ หลังจากน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ต้มต่ออีกประมาณสามนาทีค่ะ จากนั้นก็ปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ให้เย็น หลังจากเย็นตัวแล้วนะคะ เราก็นำเข้าแช่ในตู้เย็นค่ะ หรือเสิร์ฟพร้อมกับน้ำแข็งก็ได้ค่ะ
ค่ะเพื่อนๆคะ หลังจากที่กลับมาเหนื่อยๆนะคะ เราก็ได้แช่เงาะลอยแก้วของเราไว้นะคะ ไว้ในตู้เย็นค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เย็นเฉียบค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อืม เย็นฉ่ำหวานชื่นใจค่ะ ลองทำกันได้นะคะ เมนูนี้ไม่ยากค่ะ เหมือนเงาะกระป๋องเป๊ะ เราไม่ต้องไปซื้อเงาะกระป๋องให้เปลืองตังค์นะคะ เราทำเองได้เลยค่ะ สามารถเก็บได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ ทำไว้ให้ลูกให้หลานให้คุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาได้ค่ะ ยังไงหากถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ